โอ้โห
เชี่ยสวยสัตว์ สวยสัตว์
สวยจัดเข้าดีด้วย อ๋อสิครับ เฮ้ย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 จริงเข้าด้วยเฮ้ยไหลเข้าไปอีกอีก โอ้ยมีคลิปแล้วกูวันนี้พอปิดกล้อง นี่ครับ พา355หลาครับ เรา tee off มาเหลือนิดเดียวเอง ลุ้น putt BIRDIE นะครับ
คนบ้าอะไร ตีกอล์ฟ เอาตังค์มาแจกคนอื่นจนคนอื่นมีความสุข
คอส
พูดแต่งจ้องแม่ง มันคงไม่พัดแรงขนาดนั้นหรอก
เอาเผื่อพัดธงหัก
ปรับ +3 นะตรงหักปรับ+3นะ
ธงหักไงอ่ะ
3 9 BIRDIE เรียบร้อย BIRDIE ครับ BIRDIE ครับ